ค่ะตอนนี้นะคะฝนกำลังจะตกนะคะ ตกหนักมากเลยค่ะตอนนี้นะคะมีลมนะคะพายุนะคะแรงเลยค่ะ ตอนนี้ฝนตกระดับ5นะคะแล้วก็มีลมด้วย
หนาวหนาวหนาว
ตกแรงมากเลย อันนี้มีหน้าที่ถ่ายรูปนะคะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะวันนี้รฐาก็มาเข้าเวรนะคะ ที่ด่านท่าฉัตรไชยนะคะ ก็คือมาคุมตรวจนะคะ วันนี้ได้รับคำสั่งมา จากปลัดนะคะ โอ้โหดูนะคะยามค่ำคืนค่ะ อันนี้ก็จะมีอสนะคะ ค่ะ ฝนตกค่ะตอนนี้ช่วงนี้ฝนตกนะคะฝนตก ก็จะเดินหลบฝนกันนะคะอันนี้ฝนจะตกระดับ5นะคะ